สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ กำลังอึดอัดคับข้องใจกันอยู่หรือเปล่าคะ รู้สึกเหมือนกับว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ติดขัดไปซะหมด อะไรๆก็ไม่ค่อยจะได้ดังใจ ทั้งๆที่เงินก็ยังไหลเข้ากระเป๋าอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีเหตุให้ต้องจ่ายออกไปอยู่ตลอด ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า พระอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุดในภพมรณะ ทำให้คุณตั้งความหวังไว้สูงและจริงจังไปซะทุกเรื่อง แต่พระอาทิตย์ในภพมรณะก็เหมือนพระอาทิตย์ที่หลบอยู่หลังเมฆฝน ทำให้คุณมองเห็นเหตุการณ์ไม่ชัดเจน อ่านเกมไม่ขาด คาดคะเนสถานการณ์ผิดพลาดได้ง่าย นอกจากจะทำให้เสียเงินโดยใช่เหตุแล้ว อาจจะยังทำให้เสียเครดิตอีกด้วย ดังนั้นช่วงต้นเดือนนี้ก็อยากจะให้คุณใจเย็นไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งลงทุนก้อนใหญ่ อย่าทำอะไรเกินตัว ให้ถือคติไว้ว่า ได้น้อยแต่ได้ชัวร์จะดีกว่านะคะ หลังจากวันที่ 6 ไปแล้ว เมื่อดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงินของคนราศีกันย์จรเข้าสู่ภพสุภะ ได้ตำแหน่งเกษตร การเงินของคุณก็จะดีขึ้น รายได้มากขึ้น รายจ่ายน้อยลง ที่จริงแล้วคนราศีกันย์ก็ไม่น่าจะต้องมีเรื่องเครียดอะไรนะคะ เพราะว่าดาวพุธดาวประจำตัวของคนราศีกันย์จรมาอยู่ในภพสุภะตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้ว แต่การที่คุณยังเครียดยังกลุ้มใจอยู่ ก็เป็นเพราะว่า เรื่องน่าปวดหัวทั้งหลายในเดือนเมษายนยังมีผลอยู่ยังไม่จบลงสักทีเดียว แต่เมื่อดาวศุกร์ที่เป็นทั้งเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนการเงินจรเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวพุธ เรื่องต่างๆก็จะเริ่มดีขึ้น เรื่องก่อนหน้านี้ที่คุณเคยไปติดต่อไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือเรื่องเจรจาค้าขาย จากที่ตอนแรกไม่ได้รับความสนใจ ก็จะเริ่มมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ เริ่มมีคนสนใจฟังคุณมากขึ้น การงานที่เคยติดขัดก็จะเริ่มลื่นไหล จะทำอะไรก็ง่ายขึ้น ไม่ต้องออกแรงมากเหมือนก่อนหน้านี้ แต่ดาวราหูที่ลอยอยู่ก่อนในภพสุภะ เมื่อมาร่วมกับดาวศุกร์ก็เพิ่มความยึดติดให้กับคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่า จะทำอะไรก็อยากจะทำให้ดี อยากจะให้มันสมบูรณ์แบบ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าความสมบูรณ์แบบในใจคุณเนี่ย มันตรงกับความต้องการของผู้รับหรือเปล่า เพราะเป็นไปได้มากว่าคุณจะเอามุมมองของตัวเองเป็นที่ตั้ง จนบางครั้งคุณก็ละเลยความต้องการของลูกค้า คู่ค้า เจ้านาย หรือผู้บังคับบัญชา ซึ่งนอกจากจะทำให้งานล่าช้าแล้ว ยังจะทำให้คุณปวดหัวและหงุดหงิดอีกด้วย ก็อยากจะขอให้คุณปรับเปลี่ยนตรงนี้สักนิดนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรเลย ถ้าทำได้งานของคุณก็จะโฟลว์ขึ้นอีกเยอะเลยล่ะค่ะ หลังจากวันที่ 15 ไปแล้ว พระอาทิตย์จรเข้าสู่ภพสุภะ ร่วมกับดาวศุกร์ดาวพุธและดาวราหู ก็จะทำให้คุณมั่นใจมากขึ้น ภาวะเครียดคิดมากก่อนหน้านี้ก็จะหมดไป ทำอะไรก็เด็ดขาดมากขึ้น ลังเลน้อยลง ถ้าคุณอยากจะลงทุนอะไร หรือเริ่มงานอะไรใหม่ หลังวันที่ 15 นี่แหละค่ะ เริ่มลงมือได้เลย เพราะหลังจากนี้คุณจะมองสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น ทำให้คุณสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างตรงเป้า ตรงประเด็นมากขึ้น ช่วงนี้ต่อให้คุณตั้งเป้า หรือตั้งมาตรฐานไว้สูง ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ สิ่งที่คุณคิดไว้มีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสในภพอริจะสร้างปัญหาให้คุณบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร โดยมากแล้วก็เป็นปัญหาของความคิดที่ไม่ค่อยจะตรงกันสักเท่าไหร่ ระหว่างคุณกับคนรอบข้าง ซึ่งอาจจะเป็นเจ้านาย ผู้ใหญ่ ผู้ร่วมงาน หรืออาจจะเป็นปัญหาทางด้านเอกสารสัญญาทำให้งานของคุณล่าช้าออกไปเล็กน้อย สำหรับเรื่องของความรัก คนไม่โสดก็มีเกณฑ์ว่าจะต้องจูนความคิดกันสักเล็กน้อยนะคะ เพราะดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิของคนราศีกันย์จรมาอยู่ในภพอริ ช่วงต้นเดือนเพราะปัญหาความเครียดของคุณ ก็อาจจะทำให้คุณเผลอเอาความเครียดไปลงกับคนที่บ้านได้ ทำให้บรรยากาศในบ้านอึมครึม ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย ก็อยากจะให้คนราศีกันย์แยกปัญหาออกมานะคะ ปัญหานอกบ้านก็เคลียร์นอกบ้าน อย่าเอาเข้ามาในบ้าน สร้างบรรยากาศในบ้านให้น่าอยู่ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนที่บ้านก็จะดีขึ้นเองค่ะ หลังจากวันที่ 15 ไปแล้ว พอการงานของคุณลื่นไหล สุขภาพจิตดีขึ้น บรรยากาศในบ้านก็ดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ ส่วนคนโสดตอนช่วงต้นเดือน ความรักไม่ได้ดังใจนะคะ คนที่คุณอยากให้มาคุยด้วยก็ไม่มาคุยกับคุณ ส่วนคนที่เข้ามาคุยกับคุณก็เป็นคนที่คุณไม่อยากคุยด้วย หลังวันที่ 6 ไปแล้ว ดวงความรักของคุณก็มีวี่แววว่าจะสดใสขึ้น ดาวศุกร์ตัวแทนของความรัก กุมอยู่กับดาวพุธดาวประจำตัวของคนราศีกันย์ในภพสุภะ ก็ทำให้ช่วงนี้คนราศีกันย์มีเสน่ห์มากขึ้น มีคนอยากเข้ามาคุยด้วย อยากทำความรู้จักกับคุณ ถ้าอายุมากกว่าหรือเท่ากันก็ให้ลองคุยดู แต่ถ้าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย ไม่แนะนำนะคะ เพราะเขาอาจจะสร้างปัญหาให้คุณทีหลังได้ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังในเดือนพฤษภาคม ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าช่วงต้นเดือนให้ระวังความเครียดไว้ด้วย เพราะอาจจะทำให้คุณปวดหัวปวดตา หรือไมเกรนขึ้นได้ แล้วก็ให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟ ไฟฟ้า ความร้อน ไม่เฉพาะของคุณเท่านั้นนะคะ ใครที่มีลูกหลานก็ต้องระวังให้เขาด้วย ช่วงวันที่ 9 ถึง 12 ก็ให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำเพิ่มขึ้นอีกอย่างด้วยนะคะ คนราศีกันย์ก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ดาวมฤตยูอยู่ในภพมรณะ ก็อาจจะทำให้คุณป่วยแบบเฉียบพลัน หรือป่วยแล้วหาสาเหตุยากได้ ยิ่งช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนัก ต้องใส่ใจดูแลตัวเองให้มากๆนะคะ การที่คุณไม่ป่วยในช่วงนี้ เป็นการช่วยเหลือสังคมที่ดีอีกทางหนึ่งนะคะ เพราะช่วยลดความเครียดและภาระของหมอได้ ใครที่ work from home ได้ก็ work from home ใครที่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกจริงๆ ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา พกเจลแอลกอฮอล์ และอย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ เดือนนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอสำหรับคลิปดูดวงในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ